ทริปนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินสตรีทฟู้ดกับบรรยากาศสุดชิล นั่งฟังเสียงคลื่นริมทะเล เดินหาของกินอร่อยๆ ที่ตลาดวอนนาปาร์ค หาดวอนนภา บางแสน ตลาดที่นี่เปิดทุกวันพุธพฤหัสตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่ม มีทั้งสตรีทฟู้ดที่เป็นรถเข็น ขายทั้งพวกยำ ส้มตำไก่ย่าง หมึกช็อต หมึกสาย มีของกินให้เราเลือกเยอะมาก แซลมอนอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน ไปครับ
ไป
โอ้โห ดูชีสดิ โคตรยืดอ่ะ
เฮ้ย อร่อยจริงอ่ะ โอ้ น่ากินมาก
หลังจากที่พวกเราซื้ออาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถนำอาหารมานั่งกินริมทะเลแบบนี้เลยนะครับ จะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นคือดีมาก มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ก่อนจะไปชมคลิป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Pop Net Story ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่บางแส
บางแสน
น วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนทุกคนนะมาเดินสตรีทฟู้ดที่หาดวอนนภานะครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นแหล่งวัยรุ่นเขาชอบมาเดินกันที่หาดวอนนะคะ
แล้วก็ของกินมีเยอะมากๆเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นริม ริมชายหาดนะคะ ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดตอนเย็นเนี่ยเขาตั้งอยู่ริมชายหาดตรงนี้เลย นะคะ มีทั้งลูกชิ้น มีทั้งน้ำ มีหลายอย่างมากๆเลย อันนี้จะเป็นริมชายหาดนะคะโหคนเยอะมากๆเลย ฝั่งขวาก็จะเป็น ตลาดสตรีทฟู้ดอู้อันนี้ หมึกย่างน่ากินมาก อันนี้ร้าน ยำ ยำต่ำหมูน่ากินนะเนี่ย
มีหมึกช็อตด้วย ช็อตละร้อยเหรอครับพี่
ถ้าเป็นช็อตร้อยเดียวค่ะ
ครับ
ซาซิมิจะเริ่มต้นร้อยห้าสิบ
อ๋อโอ้ยสดๆเลยนะเนี่ย เห็นไหม เห็นหมึกไหมทุกคน ของกินเยอะมากเลยทุกคน
ใช่ค่ะเลียบชายหาดนะคะ ก็คือจะมีของขายเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งของยำของทอดอุ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะพวกอาหารทะเลยิ่งเยอะเลยนะคะ
อาหารทะเล
กุ้งหอยปูปลามีหมดแมงกะพรุนแมงกะพรุนมีหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวันนาปาร์คแล้วนะคะ นี่ข้างในฝั่งนู้นมีอาหารเต็มเลยค่ะ มีสตรีทฟู้ดข้างในเนาะของขายเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง เดี๋ยวเราเห็นร้านหนึ่งนะคะ เป็นไส้กรอกอีสาน เดี๋ยวจะว้าวหรือแปลกหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปทานกันค่ะ ไปเดี๋ยวอย่ากินอย่ากินเร็วๆเร็วๆไป สวัสดีค่ะ ขายยังไงคะ
มีห้าสิบ
มีเล็กเล็กห้าสิบแล้วก็มีใหญ่ร้อยหนึ่งอ่ะฮะ เอาเล็กชุดหนึ่งค่ะ น่ากินมาก
เนอะสีน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่สีเหลืองเหลืองแบบน่าจะกรอบแล้วหอมหอม อร่อยไหมนะคะ อร่อยนะคะ ชัวร์นะ เดี๋ยวชิมแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมกันค่ะ เฮ้ย อร่อยจริงอ่ะ ถ้าไปกินร้านอื่นอ่ะ มันจะหยุยๆ อันนี้จะกรอบ เฮ้ย คือดีอ่ะ เขาไม่ได้จ้างให้รีวิวนะ อันนี้คือ คือกินกินเองนะคะซื้อเองกินเอง อืม อร่อยทุกคนตามมานะ ชื่อร้านว่าพาข้าวเหนียว อร่อยจริงลูก ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไข่เต่ามันม่วงนะคะ นี่มันจะมีหลายหลายหน้ามากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรส original อันนี้ สี่สิบห้า บาทได้สิบลูกเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรามีไส้สังขยาชาไทย แล้วก็สังขยาก็คือเหมือนโรยหน้าใช่ไหมโรยหน้าด้วยสังขยา แล้วก็ชาไทย แล้วก็ อ่าโรยด้วยชีส
ว้าว ชีสเยอะมาก เดี๋ยวมาลองไข่เต่ามันม่วงนะครับทุกคนโอ้โหดูชีสดิ โคตรยืดอ่ะ ยังยืดอ่ะ อู้ ไปแล้วครับ อืม กรอบแล้วก็มันอ่ะหอมมันม่วงมากๆดูดิยืด รสชาติมีความหวานหวานนิดๆอืม
อืมน้ำลายไหลเลยคนข้างๆดู อืม
อุ้ยหนูขอบ้างหนูขอบ้าง
อืม อืมอร่อย อืม
ไม่อยู่เลยอ่ะ
อืมอร่อยอร่อย
มันนัวชีส
เฮ้ย อร่อย อร่อยจริงค่ะทุกคน เฮ้ยตลาดนี้สุดยอดเลยอ่ะ
เรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
ตลาดนี้มีแต่ของอร่อยอร่อยค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้อยู่ร้านยำโคตรแซ่บครับ นี่ฮะเป็นร้านทะเลดองนะ ดูแลน่ากินมากเลยไปดูครับ ว้าว สวัสดีครับ
ค่ะ
ดูดิแซลมอนกล่องร้อยยี่สิบอ่ะ ราคาดีมากอ่ะ
คือราคาดีมากๆเลย
แล้วก็ดูสดน่ากินมากเลยครับ
อันนี้คือหกสิบบาท
นี่ชุดนี้หกสิบบาทนะ ยำให้ฟรีด้วย
ยำให้ฟรีด้วยนะคะ
มีทั้งแมงกะพรุน กุ้งสด อ่าแซลมอน นะฮะแล้วก็มีกุ้งดองนี่
แซลมอนดองด้วยโอ้โห
ทางนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะ โอ้โห น่ากินมาก แซลมอนน่ากินมากเลย แล้วก็ หอยนางรมนี่กระปุกเท่าไหร่ครับ
กล่องเล็กหกสิบบาทค่ะ ถ้ากล่องใหญ่นี้ร้อยเดียวค่ะ
อ๋อกล่องใหญ่ร้อยหนึ่ง
ถ้ากล่องใหญ่ปริมาณจะประมาณเท่าของกล่องเล็กนะคะแม่ค้าแนะนำค่ะ
อ๋อ น้ำจิ้มคือโหน่ากินมากเลยอ่ะ
เด็ดแน่ๆเด็ดแน่ๆร้านนี้เมื่อกี้คนต่อแถว
ต้องเด็ดแน่ๆร้านนี้ นี่นะครับพี่เขาให้ลองชิมนะเป็นแมงกะพรุนนะ ดู เจอสีน้ำจิ้มมันน่าจะรสเด็ดแน่เลยเดี๋ยวเรามาลองกัน โอ้ โหน้ำลายไหลอ่ะเพื่อนๆกินด้วยกัน
ไปดูด้วยนะคะพวกเราเป็นไงแล้ว
อืม แมงกะพรุนกรึบมากอ่ะสดแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมากครับทุกคน ตามมาได้นะครับนี่
ร้าน
ร้านยำโคตรแซ่บ ที่ตลาดวรรณปาร์คนะครับทุกคน อืม ทะเลดอง
นี่ดูนี่นะคะคนนี้ค่ะคนสวย
<laughs> พี่คนสวยเลยนะ
โอเคค่ะ
โอ้ย แซลมอนดองมือสั่นเลยอ่ะ
นี่นะที่แรกเป็นแบบนี้นะ ทีเนี้ยพี่เขาใส่น้ำจิ้มแล้วก็ใส่หอมเจียว
เดี๋ยวมาลองกันครับ ทุกคน โอ้ย ฉ่ำมากอ่ะ ชิ้นใหญ่อ่ะ ดูดิโอ้ย โห
ไม่เห็นแซลมอนเลย
แซลมอนอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน ไปครับ
ไป
อืม
ยังไง
แซลมอนสดมากอ่ะ ไม่มีคาวแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับหอมเจียวทอดนะ ใหม่แล้วก็แบบสด น้ำจิ้มแซ่บมาก
หกสิบบาทหาซื้อไหนได้คะแซลมอนอะดีไซน์เนาะ เนี่ย ใช่ แล้วได้เยอะด้วย ใช่พ่อกินไปแล้วอ่ะ
ไปหกสิบ
อืม อืมอร่อย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอ่องปูนานะคะ ไปค่ะ ฟาร์มปูมาเลยมาเองเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้อ่ะนี่ นึกถึงตอนที่อยู่ขอนแก่นเลยค่ะ ตอนเด็กๆอ่ะ จะเอาข้าวเหนียวไปจิ้มกับมันปูมามา โอเคค่ะ เดี๋ยวขอชิมกันนะคะ นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้คือมันปูนะคะ ทุกคน อ่ะนี่เดี๋ยวขอดมก่อน อืมหอม อืม มันปูหอมมาก ขายยังไงนะคะ
กระดองละยี่สิบบาทค่ะหกกระดองร้อยค่ะถ้าเป็นกระปุกกระปุกละร้อยหกสิบบาทค่ะลูกค้า
หกกระดอง อ
เป็นกืระปุกจะเก็บไว้ได้ค่ะ
ม
ถ้าในตู้เย็นจะได้สองอาทิตย์ค่ะ ถ้าฟรีซจะได้หนึ่งเดือน แต่ถ้าเป็นกระดองแนะนำทานวันต่อวันดีกว่า
อ๋อวันต่อวันใช่ไหมพ่อเอาไหมเอาอันนี้เนาะ เอากินกับข้าวเหนียว <laughs> กินกับ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมทำไม่ทันพี่ข้าวเหนียว
อ่า นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรา โอเคหอมมากหอมมากๆเลยอ่ะ เมื่อกี้ลองไปแล้วอร่อย อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองกับข้าวเหนียว ถ้ากับข้าวเหนียวน่าจะอร่อยแบบเข้ากันมากๆเลย ปกติที่ร้านก็จะมีข้าวเหนียวแต่วันนี้นึ่งไม่ทัน
ฝากร้านน้องไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของน้องสาวนะครับ ใครที่ชอบทานปูหรือว่าอ่องมันปู หรือว่าจะเป็นพวกอาหารพื้นบ้านน้ำปูน้ำปูร้าแล้วก็ปูนาดองนะครับ ยังไงฝากติดตามแบรนด์น้องผมหน่อยนะครับ <laughs> อุ้ยขอบคุณครับ ถ้าใครสนใจก็ลองดูอ่าสั่งได้นะครับ <laughs> เบอร์โทรจะตามจะตามนี้เลยครับ หรือว่าตามป้ายเลยเลยใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> จะเป็นอาหารตอนที่อยู่เด็กเด็กๆนะครับตามภาคอีสานหรือว่าจะเป็นบ้านเกิดเนี่ยครับ ถ้าใครคิดถึงใช่ครับพี่ถ้าใครถ้าใครคิดถึงแบบในวัยเด็กก็มาลองชมลองทานได้ครับ ทานฟรีได้ครับ ถือว่าไม่ซื้อก็ให้ทานฟรีได้ครับ <laughs> ไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำแตงโมแก้วหนึ่งค่ะ
แตงโมพี่ก็น่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ แก้วใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แก้วละ สี่สิบ บาทนะคะ ชื่อร้านว่าแตงโมปั่นหอมนุ่มละมุนฮิวใจสุดๆนะคะบายหนูอุ้ยนะคะ แก้วใหญ่มากๆเลย โอ้ โห แก้วใหญ่จริง ดูสิ ว้าทุกคน นี่นะคะโอ้แก้วใหญ่จริง ๆ ค่ะ แล้วแพ็กเกจดีมากๆเลย อันนี้ช่วยโลกร้อนได้ด้วยนะคะ เป็นหูหิ้วที่แบบจักสานนะคะ
น่ากินมาก
นี่น่ากินมากๆเลยแล้วน่ารักมากๆค่ะ
อืม สดชื่นมากอ่ะ
เออสดชื่นมากแล้วก็หอมอ่ะ
น้ำแตงโมอย่างอร่อยเลยทุกคนชื่อร้านอะไรอ่ะ แตงโมปั่นบายหนู
พอดีค่ะ
อร่อยมากเลยพี่มาโชว์หน่อยค่ะ
อร่อยมาก
แตงโมอย่างหวานอ่ะ
หวานไหมลูก
มันอะไรอ่ะ
ชิมเลย ใช่
อืม
หวานอ่ะ หวาน
สี่สิบบาทอย่างคุ้มอะ แก้วอย่างใหญ่เราได้แตงโมอีกสามชิ้น
แก้วยีราฟนะเนี่ย
ใช่
น้ำแตงโมหวานมากเนาะ
แล้วที่สำคัญนะคะ พี่เขาช่วยโลกร้อนด้วยเนาะเพราะว่าไอตัวเนี้ยค่ะ เป็นที่จักสานตัวที่เราถืออะช่วยโลกร้อนด้วยมาอุดหนุนพี่กันเขากันเยอะๆนะคะ รับรองอร่อยแน่นอน ดูดเข้าไปสดชื่นมากเลย ไปเราไปต่อร้านอื่น
นี่เจอร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านครับ นี่
คนต่อแถว
ร้าน ขอโทษนะ นี่ ใช่ไหมขอโทษไหม
ขอโทษ
อ้าวขอโทษเหรอ <laughs> ขอโทษนะ โอริโอ toast นี่น่ากินมาก แล้วก็ banana toast เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับ ของตลาดวันนาปาร์คนะฮะเดี๋ยวเราจะสั่งตัวนี้ครับโอริโอ banana toast
โอ้ ขอบคุณค่ะ น่ากินมากถ้วยใหญ่มากๆเลย อืม เอาถ่ายรูปไหม โอ้ น่ารักด้วย อ่ะได้มาแล้วนะคะ เรามาชิมกันเลยว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนแต่ว่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆจมูกเนี่ยจะได้กลิ่นกล้วย กลิ่นกล้วยหอมอะค่ะเข้าจมูกเลยแล้วก็แล้วก็กลิ่นโอริโอ เดี๋ยวขอชิมโอริโอก่อนนะคะว่าเป็นไง
หน้าตาดีมากเลยนะ
อุ้ยเขาทำเขาทำมาดีมากๆเลย ไป หืม
เหมือนตะแต่เหมือนโอริโอมีตาเลยอะ
ไอศครีมเขาละมุนมากๆเลยอ่ะแล้วก็มีเนื้อของคุกกี้อยู่ข้างในนี้ด้วย หืมเดี๋ยวขอขอลองชิม toast ก่อนนะ
โอริโอมีตาใช่ไหม
ใช่ค่ะโอริโอมีตาด้วยเดี๋ยวขอขอชิมขนมปังก่อนเฮ้ยมันดีอ่ะ เออว่าอยู่ทำไมคนต่อแถวเยอะจัง แล้วชิ้นเขานะคะนี่ที่เราซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะจ๊ะ
ชิ้นใหญ่
บอกเลยว่าใหญ่มาก
ถ้วยก็ดู
ดูดูถ้วยที่แรกฉันคิดว่าจะแบบเล็กนิดเดียว
จุ่มกับไอติม
เดี๋ยวจุ่มกับไอติมก่อนป้ายเข้าไปค่ะ นี่
สาม
ไปแล้ว
วันขโมยเข้าไป
อืม มันเข้ากันกับขนมปังมากๆเลยอ่ะ
ขอชิมเลยได้ไหม
ยิ่งกิน
ขนมปังที่บอกว่าขอโทษนะเหรอ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ขอโทษ
เอาเหรอ
ชื่ออย่างเล่นมุกกับเขาหน่อยก็ได้
อืม อืม ดีอ่ะ
โถ
ลองขอชิมกล้วยด้วย กล้วยหอม
แล้วถ้ากล้วยเหม็นนะ
อืมกล้วยหอมของจริง กล้วยหอมของจริงค่ะทุกคนคือแบบหอมมากไม่ฝาดไม่อะไรเลยนะอร่อย
อืม
อืม อืม อร่อยมากอ่ะ ไอติม ผสมกล้วยหอมนะ มันจะมีความหอมละมุนนะมันๆแล้วก็ บวกด้วย ไอติมฮอกไกโดนะครับมีโอริโอโรยด้านบนนะเป็นท็อปปิ้ง กับขนมปัง toast อืมอืม อร่อยจริง
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ สามสองหนึ่ง let's go อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม
ตลาดที่วรรณปาร์คนะครับมีทั้งของกินนะฮะแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าขายนะครับมีพวกของเล่นเด็กมีเสื้อผ้ามีรองเท้ามือสองนะฮะ มือหนึ่งมีขายหมดเลย พูดง่ายๆเลยมีทั้งของกินนะฮะแล้วก็มีของ พวกของใช้นะฮะพวกเสื้อผ้า คล้ายๆตลาดเปิดท้ายเลยนะ คลิปนี้นะฮะจะเป็นการพาทุกคนนะครับมาตะลุยกินกันที่ตลาดวรรณปาร์คนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะ สัปดาห์หน้าหยุดนะครับตามพวกเรามาได้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองฮะ
ขับรถมาแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะคะ
แล้วก็ของกินมีให้เลือกหลากหลายมาก เป็นร้อยๆร้านเลยนะ
คลิปนี้พวกเราก็ไปแล้วนะคะทุกคนพาชมพาทัวร์ตะลุยกินกันแล้วนะคลิปหน้าฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าพวกเราจะพาทุกคนไปที่ไหนกัน
แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนนะฮะอยากให้พวกเราไปที่ไหนนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะตามทุกคนไปนะครับแล้วก็ ฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Pop Net Story ด้วยนะครับ
แล้วเราจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
อี พี นี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันพ่อนะ คนก็เลยเต็มหาดแบบนี้เลย